หลังจากที่ เราทำการ ชาร์จ แบตเตอรี่ เรียบร้อยแล้ว แบตเตอรี่นี้เขาระบุเป็นไลออน 28 โวลต์ หลังจากที่ ชาร์จเรียบร้อย เราก็ ทำการสวมใส่ แบตเตอรี่ วิธีใส่ นี่จะเป็นล็อกอยู่ แล้วก็ เราก็ใส่ตามลูกศร เนี่ย ตามนี้เลย ตึ๊ด ใส่ไป ดังแก๊ก ให้ดังแก๊ก โอเค ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มล็อก ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มล็อก ซึ่งเวลากด มันก็จะไม่ทำงาน ครับ แต่ถ้าเรากด จม กดลง มันจะหมุนขวา เห็นไหมครับ จะหมุนขวา แต่ถ้าเรากดทางนี้ กด1กด2จะหมุนซ้าย ครับ จะหมุนซ้าย และจะมีไฟทำงาน ฮะ เห็นไหมครับ แล้วก็ ที่สำคัญ เวลา ใส่ดอกเจาะ หรืออะไรก็แล้วแต่ เราก็จับตรงนี้เนี่ย แล้วก็กดตัวนี้เบาๆก็จะทำการหมุน เนี่ย เพื่อใส่ ดอกหรืออะไรก็ได้ ให้จับ แต่ถ้าเรากดตรงนี้ มันก็จะเป็นการจับ กด จมเลย ก็จับ ครับ ก็จะหมุน ให้ยังมีการล็อก ครับ เนี่ย มีการล็อกดอกสว่าน ถ้าเรากดปุ่มถอยหลัง แล้วก็จับไว้มันก็จะเป็นการคลาย ครับ ใช่ไหมครับ โอเคนี่จะทดสอบใส่ดอก ใส่ดอกสว่านแล้วกันนะครับ ที่เขาแถมมาให้ การที่เราจะใส่นี้ มันจะใช่ไหมครับเราต้องจับตรงนี้ แล้วก็กดล็อกตัวนี้ลงไป มันก็จะเป็นการล็อก เนี่ย ใช่ไหมครับ โอเค จะเป็นการล็อกแล้ว ใช่ไหมเพื่อนๆ ใช้ง่ายมาก ดีมากๆเลย ถึงถ้าเราจะถอดเปลี่ยนหัวสว่านแล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็จับไว้ แล้วก็คลาย นะ สลาก ได้แล้วครับ แค่นี้เอง ถึงส่วนตัวนี้ ที่เป็นตัวเลขนี้ไม่ต้องไปสนใจเพราะทำเอาไว้สวยๆนะ อันนี้เป็น speed นะครับปรับ1ปรับ2นะ ทางนี้เมื่อเราไม่ใช้แล้วก็กดล็อก ล็อกครึ่งล็อกครึ่ง ก็จะไม่ลงแต่ถ้าเรากด มันก็จะเป็นการทำงาน แต่ถ้าเรามากดด้านนี้กดล็อก นะ มันก็จะเป็นการหยุด แต่ถ้าเรากดนี้ แต่ว่าจะเป็นการถอยหลัง กดนี้เดินหน้า ทำงาน speed 1 speed 2ครับ นี่ทำงานเร็วมาก ถ้า2เร็วสุด ครับ ถ้า1เร็วต้นๆถ้า2เร็วแรง ดีมากครับ ในราคา300กว่า ก็ถือว่าโอเค สำหรับงาน สะดวกใช้ทำงาน DIY ได้ ครับ ซื้อมาแล้วไม่ผิดหวัง ขอบคุณที่รับชมนะครับ